Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องCryptocurrency ให้ฟังนะฮะ ซึ่งก็มาจาก บทความใน Financial Times ที่ผมชอบอ่าน ชื่อว่า The Big Read นะครับ ใครที่ ชอบ Financial Times นะฮะก็ หรือว่าอยากจะเริ่มมาสมัครอันนี้นะฮะ Financial Times เนี่ย ก็แนะนำมากๆเลยว่า The Big Read นี่เป็นอะไรที่แบบดีงามมากเขาคัดเรื่องมาดีนะฮะแล้วก็ผมว่ามันได้ความรู้ที่เรา เป็นมุมที่บางทีเรานึกไม่ถึงอ่ะมันไม่ใช่ข่าวตรงๆนะครับมันมีวิธีการวิเคราะห์ด้วยนะ วันนี้ก็จะมาพูดคุยถึงเรื่องของ Cryptocurrency นะครับแหมถ้าพูดถึงคริปโตช่วงนี้เนี่ยนะที่ผมอัดบันทึกเสียงอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่ Bitcoin เนี่ยฟื้นตัวกลับมาต้องใช้คำว่าฟื้นเลยนะฮะกลับไป 40,000 กว่าจะมีปรับตัวลงมาบ้างนะครับ ก็ ทำให้ตลาดคริปโตซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย ซึมไปนิดหนึ่งนะฮะเหมือนไวบ์จะน้อยลงไปแต่ว่าตอนนี้ก็กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง ที่ว่าคึกคักนี่ก็คือว่าอาจจะคึกคักในบรรดา Facebook ที่ผมเห็นด้วยนะคือว่า มันก็อาจจะมีconfirmation bias นิดหน่อยเพราะว่าเพื่อนผมใกล้ๆตัวเนี่ยก็ค่อนข้างจะอยู่ในวงการนี้เยอะนะครับ ในบทความของ Financial Times เนี่ยเขาบอกว่ามันถึงเวลานะที่โลกฝั่งตะวันตกเนี่ยจะหันมาให้ความสำคัญของ Cryptocurrency ในฐานะที่จะยกระดับการเงินของโลก หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยโลกตะวันตกเขาให้ความสำคัญอยู่แล้วนี่นะฮะ อย่างเช่นอังกฤษแบน Binance ไปอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าคืออันเนี้ยหลายคนยังตั้งข้อสงสัยอยู่เยอะมากนะครับแต่บทความนี้เขาพยายามจะบอกว่า ลองวางข้อสงสัยลอง ดูมันในฐานะที่มันอาจจะมาเป็นระบบการเงินของโลกจริงๆนะฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย คนที่ชอบคริปโตเองเขาก็เขียนไว้ในนี้บอกว่าก็ควรจะต้องตระหนักถึงข้อเสียด้วย นะครับ ที่มันไม่มีการควบคุมจากส่วนกลางนะฮะ การไม่มีการควบคุมจากส่วนกลางเนี่ยมันก็อาจจะมี potential fraud อาจจะไม่ใช่ในตัว แต่กรณี Bitcoin มันไม่ใช่ในตัว Bitcoin ที่อยู่ในบล็อกเชน แต่มันคือไอ้ขาที่จะเข้าไปทั้งหลายเนี่ยมันก็มี potential fraud ได้นะครับ รวมถึงประเด็นเรื่องของการใช้พลังงาน ซึ่ง Bitcoin ก็โดนโจมตีประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน ตอนนี้ทางเลือกของโลกตะวันตกเนี่ยนะครับ Financial Times บอกว่าอาจจะอยู่ที่การประยุกต์เอาคริปโตมาใช้มากกว่าการแบน นะฮะ เนื่องจากว่าภาคเอกชนเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากการใช้งานของ Cryptocurrency มากกว่า ในขณะเดียวกันเนี่ยภาครัฐ ก็ยังมี arm's length ก็คือสามารถที่จะ ควบคุมบางอย่างได้นะครับแม้ว่ามันจะบางคนอาจจะแบบเฮ้ยแต่คริปโตเขา decentralize ไม่ใช่เหรออะไรเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้ามันบางทีมันอาจจะต้องมีจุดกึ่งกลางคือ ถ้าคนหนึ่งมุ่งแต่จะแบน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 เพราะว่าตัวเอง อาจจะรู้สึกกลัวการสูญเสียความควบคุมอีกคนนึงก็มุ่งแต่จะหนีการ regulate เนี่ยนะฮะบางทีมันอาจจะกลายเป็นถนนสองเส้นที่แยกออกจากกันมากเกินไปหรือเปล่า อันนี้เป็น question เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้นมากของการใช้คริปโตนะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่น่าสนใจที่ Financial Times เขาบอกคือว่าการที่จีนเนี่ยมีความพร้อมสูงสู่การเปลี่ยนผ่านการเอาเงินดิจิทัลมาใช้หยวนดิจิทัลได้ยินมานานนะครับจีนเองก็มีการแบนหลาย ๆ อย่างเหมือนกันแต่ว่าความพร้อมเนี่ยค่อนข้างสูง นะครับแล้ว เขาเหมือนกับลองกับมีการทดลองกับประชาชนจริง ๆ แล้วก็มีศักยภาพในการนำ Cryptocurrency มาใช้ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของประเทศจริง ๆ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อจีน เอาจริงกับเรื่องนี้ จริงๆเขาก็เอาจริง แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้อยู่ในสเกลที่ใหญ่มาก แต่ถ้าเอาจริงใหญ่มากเนี่ยนะฮะ นโยบายทางการเงิน อะไรต่างๆ ผันมาทางเทคโนโลยีคริปโตมากขึ้น จะส่งผลให้จีนเนี่ยสามารถควบคุมข้อมูลจำนวนมหาศาลได้ และนี่แหละอาจจะเป็นกุญแจสำคัญ ที่สร้างความได้เปรียบให้กับจีนในการแข่งขันกับสหรัฐได้ อีกประเด็นหนึ่งที่เขาพูดในบทความนี้เขาบอกว่าสาเหตุที่ หลาย ๆ ประเทศ ควรตระหนักมาก ๆ ถึงความสำคัญของเทคโนโลยีสกุลเงินดิจิทัล ก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยนะฮะ ตัวบล็อกเชนเนี่ยมันมีแนวโน้มสูงเลยแหละ ที่จะมา disrupt อุตสาหกรรม ที่ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ อย่างอุตสาหกรรมทางการเงิน จริงๆบอกว่าการ disruption ของทุกอุตสาหกรรมที่เราเห็นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าอุตสาหกรรมนั้นมันประสิทธิภาพสูงมากอยู่แล้วเนี่ยโอกาสการ disrupt ตัวอุตสาหกรรมนั้นมันจะยากฮะ เพราะว่า ต้นทุนการเปลี่ยนมันไม่คุ้ม มันอาจจะดีขึ้นนิดนึง แต่มันไม่คุ้ม แต่ถ้าอุตสาหกรรมเดิมมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมทางการเงินไม่มีประสิทธิภาพยังไงนะฮะ มีคนจำนวนมากบนโลกใบนี้ที่จำเป็นจะต้องใช้ธุรกรรมทางการเงิน แต่เข้าไม่ถึง ไม่ต้องพูดถึงการขอเงินกู้นะเอาแค่บัญชีแบงก์บางคนจำนวนมากบนโลกใบนี้เป็นพันล้านคนยังไม่มีเลยบัญชีแบงก์ แต่มีโทรศัพท์มือถือนะฮะเพราะฉะนั้น นี่แหละ เจ้า Cryptocurrency อาจจะ เข้ามาปิดตรงนี้นี่ผมยกตัวอย่างให้ฟัง แบบเป็นตัวอย่างเล็กๆตัวอย่างหนึ่งนะครับ หรือค่าธรรมเนียมบางอย่างโอเคค่าธรรมเนียมโอนเงินตอนนี้ไม่มีละ แต่ว่ามันก็ยังมีค่าธรรมเนียมอีกเยอะแยะเลยนะครับหรือดอกเบี้ย ความแตกต่างของดอกเบี้ยที่เรียกว่า spread ดอกเบี้ยเงินฝาก คุณไปฝากเงินคุณได้ ผมไม่รู้ทุกวันนี้ได้เท่าไหร่ 0.25 นะฮะ ในที่ดอกเบี้ยเงินกู้ 7% สมมตินะฮะ เฮ้ยโอ้โหแกปมันเยอะ คนก็เริ่มมองโอ้มันจำเป็นจะต้องเยอะขนาดนั้นเลย ถ้าเกิดว่าเรามีคนทั้งโลกมาใช้ decentralized finance แล้วคนนึงอยากปล่อยกู้อีกคนนึงอยากกู้เงินอย่างเงี้ย ไอ้ spread ตรงนี้มันก็ไม่น่าจะเป็น 0.25 กับ 7 มันอาจจะเป็นคนนึงอาจจะคุณเอาเงินมาให้ระบบใช่ไหมคุณได้ 2คุณกู้เงินจากระบบไประบบอาชีพคุณ 3.5 spread 1.5 เอ้ยโอเคนะฮะไอคนนั้นก็ มันก็ไอส่วนนี้ก็ถูกแจกจ่ายไปในคนที่เกี่ยวข้องใน process ธุรกิจการเงินปัจจุบันเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า excess profit เยอะคืออย่างที่บอกอะกำไรอะเยอะ นะครับ ซึ่งมันก็มาจากกฎระเบียบต่างๆ อะไรเยอะแยะเลยนะฮะทำให้คนที่พยายามจะเข้ามาในอุตสาหกรรมนี้ ทำยากนะครับซึ่ง เนี่ยมันก็เป็นที่มาของฟินเทคยุคใหม่ๆ ที่พยายามจะนำบล็อกเชนเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมการเงินซึ่งเราก็เริ่มเห็นละ นะครับ ข้อที่2เนี่ยนะครับที่ประเทศ ควรจะตระหนักถึงความสำคัญของเงินสกุลดิจิทัล Cryptocurrency เพราะ Cryptocurrency ในปัจจุบันนี้มันเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้น นะครับจากการที่นักลงทุนเยอะมากเลยนะฮะเริ่มเข้ามาถือเงินสกุลดิจิทัลนะครับอีลอน มัสก์อาจจะเป็นคนที่เรา คุ้นเคยที่สุดแต่ว่าก็มีข่าวใช่ไหมว่า Amazon ก็จะถืออะไรก็ถือยังไม่เป็นความจริงเป็นแค่ข่าวลือนะครับ MicroStrategy นะเขาถือเยอะนะฮะ แต่อีลอน มัสก์คนเดียวนี้ก็ทำให้ตลาดคริปโตคึกคักมากๆเลยนะอาจจะเรียกว่าเป็นคนที่ทำให้ตลาดคริปโตคึกคักมากที่สุด มากกว่าคนที่ทำเหรียญพวกนี้อีกนะฮะมากกว่าคนที่ทำพวก Ethereum อะไรอย่างงี้อีกนะก็น่าสนใจดีเพราะว่าตัวเขาเองก็ มีฐานแฟนค่อนข้างใหญ่มีคนติดตามเยอะนะครับ อันนี้มันจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะแต่ว่าในอนาคตถ้าเกิดคนยิ่งเข้ามาเยอะขึ้น แล้วใช้มันไม่ใช่แค่เป็นการเก็บความมั่งคั่ง แต่เป็น traded currency ก็คือเอาไว้ใช้แลกเปลี่ยนซื้อของกันจริงๆเนี่ย อันเนี้ย มัน จะมี ความ ต้องใช้คำว่าความแพร่หลายเยอะ ข้อที่3เนี่ยนะครับ Cryptocurrency เริ่มมี การใช้งานมากขึ้นในธุรกรรมทางการเงินเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือที่ผ่านมาเนี่ย Cryptocurrency เนี่ยมันมาจะเป็น store of value คือคุณเอามันไปเหมือนคุณซื้อทองอะนะฮะ แต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีการใช้กับธุรกรรมทางการเงินมากขึ้นนะครับเอามาซื้อของได้แต่มันก็มีประเด็นเรื่องข้อกฎหมายบางอย่างก็ผิดกฎหมายอะไรต่างๆนะฮะแต่ว่า Cryptocurrency เนี่ยมันทำให้การโอนเงินระหว่างประเทศเนี่ยรวดเร็วมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับในขณะที่การโอนเงินแบบดั้งเดิมเนี่ยมันช้าแล้วก็แพงนะ แต่ก็แน่นอนนะฮะประเด็นนี้มันเกี่ยวข้องกับเงินเพราะฉะนั้นมันเกี่ยวข้องกับกฎหมายแน่ๆเพราะฉะนั้น หนึ่งในสิ่งที่ จะ กระทบกับ Cryptocurrency มากก็คือ บทบาทของกฎหมาย นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลบทความก็สรุปบอกว่า ธนาคารกลางและรัฐบาลในประเทศตะวันตกเนี่ยควรจะต้องเปิดใจกับ Cryptocurrency มากกว่านี้ ถ้าไม่อยากคิดอะไรเยอะก็มองไปที่จีนก็ได้ว่าจีนกำลังทำอะไรอยู่ นะครับ แล้วเขาก็บอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจต่อความสำคัญของการนำ Cryptocurrency มาประยุกต์ใช้เนี่ยเยอะกว่า การที่ประเทศฝั่งตะวันตก เริ่มต้นทำในสิ่งที่จีนกำลังทำอยู่เนี่ยณตอนนี้เนี่ยนะครับยังทันนะ จะทำให้สามารถ ช่วยพัฒนาประเทศของตัวเองเนี่ยให้มีขีดความสามารถในการแข่งขันได้ในอนาคต หรือ ทำให้คนของตัวเองเนี่ยเข้าถึงการเงินได้มากกว่า หรือ มีการสร้างระบบการเงินที่ดีกว่านะครับ หรืออาจจะทำเงินสกุลดิจิทัลที่ดีกว่าก็ได้ อย่างไรก็ดีเนี่ยแน่นอนมันก็จะมี ข้อหนึ่งที่ต้องระวัง หรืออาจจะเป็นสิ่งที่รู้อยู่แล้วก็ได้ว่า การดำเนินการพวกนั้นเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสกุลเงิน ที่เป็นเงินที่ถืออยู่ปัจจุบันเป็น traditional fiat currency เช่น US dollar นะครับ แล้วถ้าเกิดไปกระทบ US dollar เนี่ยมันก็มีคนบอกว่าอ้าวถ้างั้นก็ยิ่งทำให้จีนยิ่งได้เปรียบทางเศรษฐกิจมากขึ้นไปอีกสิถ้าเกิดว่าตะวันตกมาใช้คริปโตเยอะๆนะครับก็มีมุมมองหลากหลายนะฮะ ผมว่าเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าจากที่มันเคยเป็นของที่อาจจะอยู่ในกลุ่มคนไม่เยอะณวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นกระแสหลักไปแล้วนะครับ Cryptocurrency น่าสนใจว่าก้าวต่อไปจะเป็นยังไง นะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับแล้วก็ต้องศึกษานะครับการลงทุนที่มีความเสี่ยงมากๆแบบเสี่ยงมากเกินไปเนี่ยนะฮะ อย่างกว่าที่ควรจะเป็นเนี่ยคือการลงทุนที่เราไม่ศึกษาครับไม่ว่าคุณจะลงทุนในอะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่ศึกษาให้ดีพอเนี่ยไอเนี่ยความเสี่ยงสูงมากนะครับการลงทุนทั่วไปมีความเสี่ยงอยู่แล้วแต่จะเสี่ยงสุดๆถ้าคุณไม่ให้เวลากับการศึกษามันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับแล้วเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว